ทุกคนตื่นเช้ากันหรือยังทุกคนเมื่อคืนน้องต้นข้าวถึงกาญจนบุรีกี่โมงก็ไม่รู้นะ นี่ฮะ สะพานสูงไปงานน้องต้นข้าวเมื่อคืนก็เนี่ยไปทางนี้ได้แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้ามแม่น้ำมังกรนะฮะแล้วก็ ไปตรงพระราชวังจันทร์ทุกคนจ้ะ เมื่อคืนคนก็เข้าคิวยาวยาวยาวถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะฮะ เหนื่อยแทนทุกคนจ้ะร้องไม่หยุดเลย10กว่าเพลงเนี่ย11เพลงหรือ12เพลงใครนับบ้างเมื่อคืนเราไม่ได้นับนับไม่ทันอ่ะเพลินแล้วพอเพลงที่7ก็เริ่มลืมนับแล้วไง ทุกคน อากาศดีมาก นะฮะ ไปเดี๋ยวเรากลับตัดสินใจแล้วกลับรถไฟดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิด รอเที่ยวบินนะต้องจองอะไรวุ่นวายไม่ได้วางแผนขนาดนั้นฮะ โอเคเนาะ ง่ายๆแล้วก็ได้ดูชมวิวธรรมชาติไป นะฮะ โอเคไหม จะถ่ายเก็บวิวบรรยากาศให้ชมด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ ไปเดี๋ยวจะตกรถไฟเดี๋ยวจะไม่ทันค่ะทุกคนตอนแรกตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ยยังไงเลื่อนงานหมดเลยเพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะไปกระทบงานเพราะว่า confirm กับที่ กุยบุรีไว้แล้ว นะฮะเพราะไปออนไลน์ทำหลักสูตรที่นั่น2วันทุกคน นะครับแล้วก็ต่อด้วยหาดใหญ่ทุกคนตามกันแล้วก็เราจะพาน้อง FC น้องต้นข้าวน้องต้นข้าวต่างๆนานาไปเที่ยวไปพักผ่อนนะฮะ หมายถึงว่า ได้ชมคลิปชมอะไรเที่ยวไปในตัวนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ entertain ฮะ เป็นเด็กเอ็นเป็นเด็กเอ็นอะไรประมาณนี้ ดูคลิปเพลินๆว้ายต้นขี้กา นี่ไงดอกหญ้าสวยๆอยู่ข้างหน้านี่นี่ รถไฟจะมาแล้วทุกคนจ้ะแต่เราต้องไปสถานีนะจ๊ะคือแอบข้ามมาก่อน นี่ฮะ รถไฟ ข้ามตรงทางลัดไม่นั้นเดี๋ยวเดินไปไม่ทัน นี่ฮะ ทุกคนนี่ตะไคร้ ตะไคร้ โหระพากะเพรามีหมดเลยอู้ดูสิทุกคน เนี่ยใครมาเมืองสองแควหาใบกะเพรากิน รสฮะ นี่ฮะ นี่ รถไฟรีบมารีบไป ให้ดูรถไฟหน่อยเนาะ แล้วก็ นี่ฮะบรรยากาศ รู้อยู่ท้องฟ้าสวย เนี่ยดอกหญ้าสวยสีชมพูเห็นไหมหญ้าสีชมพู สะพานสูงทุกคนที่ไปทางลัดวัดจันทร์ ไม่ใช่วัดจันทร์สิพระราชวังจันทร์ นะฮะ นี่ข้าวมันไก่ข้างศาลปู่ดำแต่ตรงนี้ไม่ใช่ศาลปู่ดำนะฮะเป็นเขาเรียกว่าที่สาขาเก่าของเขาอันนี้อร่อยมากทุกคน อร่อยมากแล้วก็ที่เมื่อวานเราไปกินนะฮะ ปอเจริญชัยไก่ตอนนั้นนั่นเลิศตรงที่เปิด24ชั่วโมง อร่อยเวอร์ทุกคนน้ำจิ้มไก่นุ่ม ข้าวคือแบบ นุ่มร่วนลุยเลยซุยอ่ะ ทุกคน นะฮะอร่อยเลิศเวอร์ แล้วก็มีอันนี้เราชอบมากเลยนะ ตับฮะ ตับไก่ผัดกับพริกหยวกอ่อนๆแล้วก็ตับก็ใหม่ด้วยนะ ดูสวยงามน่ากิน นะครับแล้วก็ กะเพราหมูกรอบเขาก็อร่อยมาก ต้มเล้งอร่อยเลิศ เมื่อวานลืมกินขนมถ้วยที่ร้านเนาะ เราเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรพวกเนี้ย ชอบลืมขนมถ้วย เขามีไก่ กล้วยทอด กล้วยบางกระทุ่มแน่ๆเลยเอามาทอดเพราะที่นี่เขาดังนะกล้วยบางกระทุ่ม พันมะลิอ่องที่เขามาทำเป็นกล้วยตากอ่ะ คำขวัญประจำจังหวัด วรรคหนึ่งของ พิษณุโลกก็คือมีคำว่า หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก Sweet Dried Banana เลยนะเขาใช้คำนี้เลยนะ โอ้ยดูไข่เป็ดสิ ไข่เค็มไหม3 โล 50จ้ะ น่าจะทันอยู่นะ นี่ฮะตลาดสดเช้าใหญ่มาก ตั้งแต่ตี 4ตี 5เลยทุกคน ที่เราออกไปวันก่อนๆจำได้ไหม ถ้าเกิดออกสายหน่อยตลาดก็จะวายแล้วแหละ โอ้ยบ้านนี้มีความธรรมชาติ บ้านมีความเป็นธรรมชาติสวยงามมีผักขมไปขึ้นด้วยจ้ะทุกคน อะโวคาโดเหรอจ๊ะ อะโวคาโดโลเท่าไหร่อะโวคาโด สับปะรดภูแล ภูแลนี่ผสมระหว่างสับปะรดภูเก็ต กับ นางแลจ้ะ ทุกคน เป็นลูกครึ่ง นะ สับปะรดภูแลก็คือภูเก็ตกับนางแล นะ พี่สุมีคนเอาอะโวคาโดแกไปให้แกเป็น100 กิโลเลย เลิศนะ คนเรามีบุญเนาะมีแต่คนให้กิน ให้ของฟรีเลิศ แต่แกก็แจกคนเยอะ เลี้ยงหมงเลี้ยงหมา40 ตัว ทำบุญทำทานเยอะ ทำกับข้าวไปเลี้ยง ทีมงาน รายการ Workpoint ประจำ นะครับถือว่าแกก็โชคดี โชคดีมีบุญ นี่ค่ะสถานีรถไฟ พิษณุโลกไม่ได้ติด ท็อป 10 สถานีที่สวยที่สุดไม่ติดนะ ไม่ได้อยู่ในสถานีที่สวยที่สุดแต่บริการใช้ได้ทุกคน ถ้าสวยที่สุดก็ต้องเอ้าถึงแล้วนี่รถไฟเข้าทางนี้ก่อน เข้าทางนู้นก็ได้ นี่ฮะรถไฟซ้ายมือขวามือก็ออกไปก็จะตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะเป็นสะพานเอกาทศรส แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงวงเวียนไม่สวยเลยไม่รู้จักทำอะไรเป็นประโยชน์นะจังหวัดนี้นะ ตรงวงเวียนเลี้ยวขวาก็จะไป ถนนเอกาทศรสไปวัดใหญ่ได้ ไปสะพานนเรศวรได้ถึงแล้วทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวเราค่อยมารีบไปเอาตั๋วก่อน ทุกคนเราชอบข้างบนนะ ขายตั๋วตรงนี้ใช่ไหม ข้างบนก็จะเป็นระเบียงแบบนี้ทุกคนเคยสังเกตไหมบางสถานีไม่เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะมี คล้ายๆกันกับ ที่จังหวัดลพบุรีเหมือนกันนะมีแนวแบบที่ประวัติศาสตร์ของสายเหนือ นะ เดี๋ยวพาไปชมเนี่ยเราออกมาจะเห็นว่า จะเป็นหัวรถไฟแล้วก็เห็นสะพานเอกาทศรสเลยเห็นไหม ข้างหน้าน่ะ นั่นแหละถ้าเกิดเมื่อวานเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปพระราชวังจันทร์ที่น้องต้นข้าวมาร้องเพลงนะแต่ตรงนั้นจะที่น้องต้นข้าวร้องเพลงจะใกล้กับสะพานพระราชวังจันทร์แล้วก็ สะพานพระนเรศวร นี่สะพานเอกาทศรสเห็นไหมนี่เลย แม่น้ำมังกรแสดงว่า200 เมตรก็เป็นแม่น้ำมังกรเลยรถไฟ สถานีเอิร์ธไม่ล่าเมืองเนี้ย อันนี้จะมีข้าวต้ม10 บาทเมื่อคืนน้องต้นข้าวเขาจะหิวกินข้าวต้ม เราก็ไม่ได้แนะนำไง10 บาทเปิด24 ชั่วโมงเหมือนกันนะ แต่วันก่อนนู้นมากินนะ10 บาทแต่ว่าถ้าใส่ไข่20เราก็กิน10 บาทอร่อยเพราะมันมีทั้งหมูทั้ง อะไรเขาเรียก ไอ้นั้นนะเขาเรียกอะไรนะที่กรอบๆอ่ะ นั่นแหละทุกคน ปรากฏว่าแอบใส่ไข่ให้เราแล้วก็เหมือนกับไม่ถามเรากินประจำอยู่แล้ว10 บาทมันเยอะไง อร่อยที่สำคัญมันสมราคา อิ่มกินจานเดียวก็อิ่มแล้วใส่ไข่ให้เราว่าถ้าใส่ไข่ให้นี่แม่ค้าได้กำไรเพิ่มเพราะว่าไข่ลูกละ4 บาท5 บาทใช่ไหม เพิ่มมา10 บาทนี่ไปซื้อไข่เค็มได้เลยนะ20 บาทนี่ก็คือคนบางคนเนี่ยถ้าคิดในแง่เศรษฐกิจเนาะความคุ้มค่าเนี่ย10 บาทจะคุ้มกว่าเพราะว่าถ้า20เนี่ยไข่ได้มาก็ลูกเล็กๆถ้าเป็นได้ไข่เค็มก็ว่าไปอย่างหนึ่งใช่ไหมไข่เค็มเดี๋ยวนี้ก็ลูกละ8 บาทเอง เห็นไหมตลาดนัดเช้าก็มีตอนเย็นก็จะมีตรงนี้ที่เดียวกัน ตลาดนัดเยอะค่ะที่นี่เช้าจะมี2 3 4ที่ ใกล้กับรถไฟนี่ก็ที่หนึ่งแล้วแล้วก็เมื่อกี้เดินมาก็ที่เนี่ยรถตุ๊กๆนี้เลย นะฮะ ใครมาพักโรงแรมนี้ก็ได้นะถูกๆนะฮะ แต่ว่าเมื่อคืนที่เรานอนอะห้องหรูใช่ไหมล่ะเห็นแล้วยังในคลิปที่แล้วหรูหราแต่ไม่บอกชื่อโรงแรมให้ไม่โปรโมทให้ ไม่ชอบไง แต่ชอบความสะดวกสบายระดับหนึ่งอยู่แต่เพียงแต่ว่า เราไม่จำเป็นต้องบอกต่อไงไม่ผ่านมอก.ไม่ใช่ไม่ผ่านมอก.หรอกคือ ต้อง 100% จริงๆไง เข้าใจไหม ไปหลายอย่างการบริการอะไรอย่างเงี้ย โรงแรมนอนสบายหรูหรา Wi-Fi เลิศแต่บางห้องก็ Wi-Fi ช้าก็มี Wi-Fi เยอะอยู่นะ ก็แล้วแต่รหัส อันนี้เรียกว่าห้าง900,000ทุกคนนี่ตอนเช้าๆ เราตกรถไฟค่ะทุกคนจ๋า ไม่ทันจ้ะ ไม่อยากจะบอกอับอายมาก ย้ำอีกทีหนึ่งนะออกจากรถไฟเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ถนนนเรศวร แล้วก็ถนนนเรศวรก็จะไปอีก100 เมตร200 เมตรก็จะเป็น สะพานเอกา ตลกไหมสะพานเอกาอยู่ตรงนั้น นะครับโดยมีถนนนเรศวรแต่ถนนเอกาเลี้ยวขวาไปเนี่ยเรียกถนนเอกา ก็จะไปสะพานนเรศวรได้เห็นไหม คนละส่วนกันเลยอ่ะทุกคน สะพานก็ส่วนสะพาน ไม่ใช่หมายความว่าสะพานเอกาแล้วจะมีถนนเอกาอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ค่ะกลายเป็นว่าชื่อถนนนเรศวรแต่เป็นสะพานเอกาอยู่ตรงนี้จำง่ายๆตรงรถไฟเลยเห็นไหมแสดงว่าแม่น้ำน่านเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟมากเหมือนกับที่พิจิตรเนาะ พิจิตรเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสถานีท็อป 10 ที่สวยที่สุด ของประเทศเลยนะ ก็มีแม่น้ำน่านอยู่ใกล้กับรถไฟเลยแต่คนไม่เห็นเพราะมันมีป่าเล็กๆบังอยู่ เนี่ยเราอยากให้ทุกคนไปเนี่ย ทุ่งแสลงหลวง สวยมาก เป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าดอกดุสิตาหน้าหนาวสวยมากทุกคนไปมาแล้ว2 รอบตอนสมัยเรียนมหาลัยธรรมศาสตร์ นี่น้ำตกแก่งโสภา นะครับ นี่ น้ำตกแก่งโสภา สวยเนาะเนี่ยเรือนแพของ พิษณุโลกจะหน้าตาแบบนี้น้ำตกแก่งซองก็โอเคนะ น้ำตกแก่งซองเห็นไหมเขาจะอยู่ในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแต่ตอนเราไปเรายังไม่ได้ไปน้ำตกนี้นะ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเขาจะมีกินพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยไงทุกคน ก็มาดูกันเนาะ น้องต้นข้าวก็ไม่มีโอกาสเที่ยวแบบนี้หรอกมาถึงก็ร้องเพลงเหนื่อยแทน เป็นการใช้แรงงานเด็กเหมือนกันเนาะ นะอำเภอนครไทย อำเภอเมืองเราอยู่ตรงนี้จ้ะอำเภอเมือง วัดจุฬามณีซึ่งเป็นวัดที่พระบรมไตรโลกนาถบวชเป็นเวลาตั้งโอ้ยนานมาก20 กว่าปีทุกคน อำเภอบางระกำ อำเภอวังทองอำเภอ เนินมะปรางที่อำเภอเนินมะปรางจะอยู่ใกล้กับบางกระทุ่ม นะฮะ วัดผาวังหมีเคยได้ยินไหม วัดปลักแรดนะฮะทุกคน ที่เที่ยวเยอะ อุทยานแห่งชาติตะการนะฮะชาติตะการน้ำตกชาติตะการอยู่ตรงข้างบนสุดเลยทุกคน แล้วก็ไปนู่นทุ่งแสลงหลวงติดกับเพชรบูรณ์เลยเห็นไหมบนสุดเลย อุ้ยไกลมาก จากตัวเมืองตรงนี้ เห็นไหมจากตัวเมือง ไปนู่นเนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งติดกับเพชรบูรณ์เลย เห็นไหมทุกคนแม่น้ำน่านสะพานเอกาเดิน200 เมตร เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นทุกคนด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยน้อยคนมากที่คนจะรู้จัก เหมือนอยุธยาค่ะทุกคน เหมือนลพบุรีก็เหมือนกันคนจะออกไปด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นชุมชนร้านอาหารเราเคยไปกินอาหารเช้าอยู่ร้านหนึ่งชื่ออะไรเนาะเป็นเจ้าของร้านเป็นเอาชื่อเข้ามาตั้งเอง นะฮะเป็นชื่อร้านเราจำไม่ได้เลยครับแต่ไปกินแล้วอร่อยมากไข่กระทงกระทะก็มี นี่ฮะ ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่า เธอจะมารถขบวนไหน มีหลักกิโลตรงสถานีรถไฟด้วยนะทุกคนจ้ะ นี่ฮะ สะพานเอกาที่เราชี้ไปเมื่อกี้ไป เราจะไปนั่งรอ รถขบวนต่อไปฮะทุกคน10 โมง นะฮะ แล้วก็จะได้ คือตอนแรกกะเพราะเช็คเอาท์โรงแรมแล้วไง นะฮะจำเวลาผิดไปครึ่งชั่วโมงทุกคน นะไม่นั้นก็นั่งสวยๆกินอาหารเช้าที่โรงแรม ไปก่อนเนาะ ได้ไหม ไม่เป็นไรเราออกมาแล้ว ถือว่า บทเรียนครั้งนี้ เธอให้ไว้ เนาะ หรือกลับไปกินอาหารเช้าก่อน เนาะ สวยๆนี่ฮะข้างหลัง จะเป็นชุมชนแบบนี้ ทุกคนถามจริงๆเหอะ อันที่ลองกองใต้3 โล 100ทุกคน เงาะโรงเรียน3 โล 100ทุกคนเงาะโรงเรียนต้องนาสารนะ ได้ชื่อว่าเงาะที่อร่อยที่สุดในโลกนะทุกคน คนงานเหมืองมาเลเซียเขามาทำเหมืองสมัยก่อนเขาบ้วนเม็ดเงาะอะฮะมันก็ขึ้นที่นาสาร 2-3 ต้นแล้วก็ตายไปเหลือต้นเดียว ตอนนี้ก็เป็นรุ่นหลานเหลนแล้วก็เพาะเม็ดเพิ่มไง เมื่อก่อนเนี่ย มันขึ้นที่มาเลเนี่ยนะ มันจะไม่ หวานเหมือนที่นี่ไง พอมันมาขึ้นที่นาสารมันได้ดินดีอากาศดี ดินมันเหมาะ กับเงาะไง มันก็เลยร่วนอร่อยไม่เหมือนที่อื่นทุกคนนี่คือเอกลักษณ์ของเงาะโรงเรียน ร่วนหวานกรอบ นะฮะ แต่ถ้าเป็นเงาะสีชมพูนั้นก็จะแบบหวานจัดเลย แต่เงาะโรงเรียนจะมีความหวานออกอมเปรี้ยวหน่อยๆ ว้ายทุเรียนมาแล้วทุกคน เดี๋ยว หมายตาไว้ก่อนเพราะว่าลูกใหญ่เกินทุกคน เงาะซับไพรวันจ้ะ สวยนะสีชมพูทุกคน ดอกเสี้ยนก็มีนะจ๊ะใครจะไปดองแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยผักเสี้ยนไงทุกคน นะฮะ อากาศดีมากตอนเช้าๆอันนี้คือต้นนนทรีนะ ดอกไม้ประจำจังหวัดของเมืองสองแคว แต่ถ้าเป็นต้นไม้ก็ดอกปีบต้นปีบกาสลองชองปีบนั่นแหละ นี่ฮะทุกคน ตัดมาที่ภาพห้องนอน โรงแรมหรู นะฮะ นี่ทุกคน บรรยากาศเลิศๆไม่ไกลจากพระราชวังจันทร์ไม่ไกลจากวัดใหญ่ นะฮะ ก็โอเคอยู่นะก็โอเคมากๆเลย สวยงาม อันนี้อีกช่องหนึ่งนะทุกคนนี่ชื่อช่องอีกช่องหนึ่งเผื่อใครสนใจจะไปตามได้ก็จะมีแวบๆพูดเรื่องน้องต้นข้าวอยู่เป็นประจำเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้ลงค่ะ นี่ฮะมันกำลังอัปโหลดตั้งแต่เมื่อคืนเลยทำไมลง Wi-Fi โรงแรมช้ามากเลย น้องต้นข้าวคง ไม่ถึงกับเหนื่อยอ่ะเด็กยังมีพลังแต่ว่า อย่างที่บอกระบบ การกินการนอนเนาะ แต่เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคงไม่เป็นไร แล้วก็เรียนต่อแต่ผู้ใหญ่ก็จะไปบ่นเพิ่มพลังลบให้เขาเปล่าๆไม่ต้องไปกังวลค่ะเราดูแล support เขาไป แต่เมื่อวาน เสียดายเนาะน้องต้นข้าวอ่ะน่าจะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดใส่เสื้อสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยฮะ สีประจำจังหวัดอะไรประมาณนี้เนาะเพราะบางจังหวัดเขาไม่ชัดเจนนะว่าสีของเขาจังหวัดของเขาสีอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะฮะที่นี่เราใช้สีม่วง แม้แต่สนามกีฬานะทางไปหัวรอ รั้วประตูเนี่ยเขายังทาสีม่วงรถสองแถวปรับอากาศแห่งเดียวของประเทศก็สีม่วงทุกคน เนาะ ถามจริงเบื่อน้องต้นข้าวหรือยังร้องแต่เพลงซ้ำๆส่วนใหญ่ mostly บางคนบอกไม่เบื่อหรอกเพราะมันรักไงใช่ไหมแต่ก็ถ้าเบื่อแล้วบางคนก็ยังรักอ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน้องก็มีเพลงใหม่ๆมาแหละนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเจอกันครับ ให้กำลังใจติดตามน้องต้นข้าวต่อไปทุกคนช่องนี้สบายๆ จริงใจไม่จริงเจ้าไม่บัฟฟาโล นะครับ ทางไปพระราชวังจันทร์นะฮะที่ไปงานน้องต้นข้าวเมื่อคืนทางลัดไปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ไปไหว้แล้วน้องต้นข้าวบอกแต่ทำไมทีมงานไม่ brief อ่ะทุกคนต้อง brief นิดนึงค่ะ ทีมงานไม่ได้แบบ ถูกจ้างมาเพื่อจะขนน้องต้นข้าวมากับย่าแล้วก็แค่หรือว่ามาแค่แบบร้องเพลง นะฮะหรือแค่อยู่บนเวทีใส่มงกุฎ ไม่พอค่ะ บางทีต้องนิดๆแต่มันก็อย่างว่าแหละจะไปยุ่งวุ่นวายไม่ได้เนาะ ต้องมีผู้จัดการส่วนตัวจริงๆจังๆค่ะครูนิวก็ดูแลก็คงแบบงานเยอะแน่นอน เจอกันคลิปหน้าครับ